สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊กก็จะมาบำรุงผิวนะคะ คู่หน้าใสคู่นี้เลยค่ะ จากวิปสกินนะคะ ครีมสมุนไพรของคุณจุ๋ยรัตยานะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวเซรั่มนะคะนางใสๆแบบนี้นะคะ จุดเข้าไปที่หน้าเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่รอยแดงรอยดำต่างๆ ฝ้ากระต่างๆนะคะ ตัวที่สองค่ะ ตัวรสครีมนะคะ เนื้อครีมจะเข้มข้นแบบนี้นะคะ เป็นสารสกัดจากขมิ้นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ป้ายเข้าไปนะคะ เห็นสีเหลืองๆนี่คือ ทองคำนะคะ ทุกคนป้ายไปเลยค่ะ อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ เดี๋ยวคอจะเหี่ยวนะคะ ครีมตัวนี้นะคะ สามารถบำรุงใต้ตาให้ได้ด้วยนะคะ ลบรอยริ้วรอยต่างๆ รอยตีนกานะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นอนได้ค่ะ